สบายดีซีทรู
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรู กลับมาพบกับเมญ่าอีกแล้วนะคะ รายการนี้นะคะก็มีทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ และท่านผู้ชมท่านใดนะคะ มีปัญหาสงสัยอะไรเนี่ย ส่งคำถามของท่านมาได้ที่สบายดีขีดทีวี at hotmail dot com นะคะ วันนี้นะคะเมญ่าก็มีเทคนิคการแต่งหน้าดีๆ สวยๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกันค่ะ
สบายดีซีทรู
กลับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะ มีท่านผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาถามว่า ใบหน้ารูปไข่แบบเมญ่าเนี่ยจะปัดแก้มยังไงให้สวย เมญ่าต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าใบหน้ารูปไข่เนี่ยเป็นใบหน้าที่สวยสมส่วนที่สุดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการปัดแก้มเนี่ยไม่จำเป็นต้องปัดเยอะแยะอะไรมากมาย เทคนิคง่ายๆค่ะ ปัดตั้งแต่กลางแก้มจนถึงขมับนะคะ ทางด้านเฉียงแบบนี้นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ยากเลย
สบายดีซีทรู
กลับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะ ในช่วงที่แล้วเมญ่าก็แนะนำเทคนิคดีๆในการปัดแก้มไปแล้ว ตอนนี้มารู้เทคนิคในการเลือก blush on ให้เหมาะกับสภาพผิวกันดีกว่าค่ะ blush on เนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ สาม ชนิด คือชนิดฝุ่น ชนิดน้ำ และก็ชนิดเจลค่ะ ชนิดฝุ่นเนี่ยสามารถใช้ได้ในทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็ชนิดเจลเนี่ยจะไม่เหมาะกับคนผิวหน้ามันค่ะแล้วก็จะเหมาะมากที่สุดก็คือคนผิวหน้าแห้ง เพราะว่าจะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยชุ่มชื่น อยู่ได้ทั้งวันนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับชนิดสุดท้ายก็คือชนิดน้ำนะคะ ชนิดน้ำเนี่ยเหมาะสำหรับคนผิวหน้ามัน แต่อย่าลืมนะคะ ต้องทาต้องใช้เวลาในการทาเนี่ยค่อนข้างเร็ว เพราะว่าก่อนที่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 บลัชออนของเราเนี่ยมันจะแห้งซะก่อน เห็นไหมล่ะคะว่าเทคนิคการเลือกเนี่ยก็ไม่ยากเหมือนกัน
สบายดีซีทรู
กลับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรูกันต่อนะคะ ในช่วงนี้เมญ่าขอแนะนำการเลือก blush on ให้เหมาะกับสีผิวของตัวเองค่ะ สีผิวแรกเลยค่ะ คนผิวสีขาว โอ้ยคนผิวขาวเนี่ยน่าอิจฉามาก เพราะว่าสามารถใช้ได้กับทุกเฉดสีเลยสำหรับคนผิวสีเข้ม คนผิวสีเข้มนะคะ ก็แนะนำให้ใช้โทนสีชมพูเข้ม เพราะว่าจะได้เห็นรูปหน้าอย่างชัดเจน ส่วนโทนผิวสีสุดท้ายเนี่ยค่ะจะเป็นคนโทนผิวสีเหลือง ผิวสองสี หรือผิวสีแทนแบบเมญ่านะคะ ควรจะใช้เป็นโทนสีส้มพีช จะได้เห็นรูปหน้าอย่างชัดเจน แต่ว่าสีอีกสีหนึ่งที่สามารถใช้ได้ในทุกสีผิวเลยก็คือสีส้มพีชอมชมพูค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการเลือกสีสีสี blush on เนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย
สบายดีซีทรู
กลับเข้าสู่รายการสบายดีซีทรูในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะว่าท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาสงสัย หรืออยากถามเคล็ดลับดีๆอะไรจากศิลปินอาร์สยาม อย่าลืมส่งคำถามของท่านมาที่ สบายดีขีดทีวี แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสบายดีซีทรูได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนสำหรับวันนี้เมญ่าต้องขอลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สบายดีซีทรู